เน็ตมือถือช้า เล่นช้าสะดุดบ่อย หรือ Wi-Fi ช้า เน็ตช้า สะดุดบ่อยจะมีวิธีการแก้ไขยังไง วันนี้เรามาแนะนำแอปใหม่ๆครับ แอปฟรี โหลดฟรีที่ Play Store แล้วก็ iOS ครับ คือแอปที่มีชื่อว่า ABC VPN ครับ สามารถเพิ่ม speed ของอินเทอร์เน็ตของซิมเน็ตหรือว่า Wi-Fi บ้านได้ครับ ใช้พื้นที่ในการดาวน์โหลดที่ ห้าจุดแปดห้า เมกะบิตครับ อันนี้แตะดาวน์โหลดแล้วกำลังทำการติดตั้งอยู่ครับ ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่ครับ จากนั้นแตะคำว่าเปิดครับ เพื่อทำการลงทะเบียนหรือทำการติดตั้งครับทำการติดตั้งกันครับ รอสักครู่ครับ เข้าสู่หน้าแรกครับ ยินดีต้อนรับสู่ ABC
ว่ามันทอดไข่ว่าจะมาก้อนหัวหน้าไปวะ
VPN ABC VPN ครับ จากนั้นก็แตะไปที่อัปเดตไฟล์ครับ อัปเดตไฟล์ อัปเดตไฟล์เห็นไหมครับ มุมข้างล่างซ้ายครับ ก็มีโฆษณาคั่นแตะปิดครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ตรวจสอบเวอร์ชั่นใหม่ หกสิบสี่ ครับ เวอร์ชันใหม่ ให้เราอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ รายละเอียดอ่านให้เรียบร้อย การตรวจสอบเวอร์ชันใหม่ครับ ตรวจสอบเวอร์ชันใหม่ หกสิบสี่ หกจุดสี่ ประมาณนี้ครับ ของเรานี่ใช้ SimNet ทู ครับ SimNet ทู จากนั้นนะครับ ก็อ่านเรียบร้อยแล้วก็แตะคำว่าตกลงครับ ตกลง เมื่อแตะตกลงแล้วก็โปรดรอสักครู่ครับกำลังอัปโหลดครับ อัปโหลดเวอร์ชันใหม่ให้เราครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้านี้เลยครับนะครับเข้าสู่หน้านี้เลย ABC VPN ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลือกเครือข่ายครับ มีทั้งเครือข่าย เอ เอส TrueMove ดี แท็ก และอีกหลายๆเครือข่ายครับ สามารถเลือกเครือข่ายได้นะครับ สมมุติว่าของเรานี้ใช้ SimNet ทู ครับ SimNet ทู ตอนนี้เราก็สามารถเลือก ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันคือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove ส่วนทางเราในใช้ซิมมือถือของ TrueMove นะครับ TrueMove ก็ ควรเลือกไปที่ TrueMove จะเป็นระบบไหนก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ให้ตรงกับที่เราต้องการครับ อันนี้ของเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ ออกมาก่อนครับ จากนั้นครับเรามาลองทดสอบว่าซิมอินเทอร์เน็ตเรานั้น คือ ใช้ความเร็วกี่เมกครับ ปกติเราใช้ สี่ เมกะบิตครับ สี่ เมกะบิต เราสมัครไว้ ไปที่ Google Chrome แล้วแตะค้นหาคำว่า fast dot com ครับ f a s t จุด com ครับ แล้วก็แตะค้นหาครับ เมื่อแตะค้นหาแล้วครับ ก็จะเริ่มการทดสอบ ความเร็ว speed ของอินเทอร์เน็ตนะครับ speed อินเทอร์เน็ตมือถือที่เราสมัครไว้ สี่ เมกะบิตครับ สี่ เมกะบิต แล้วก็ใช้ ใช้มานานแล้วครับ ใช้นานก็อาจจะลด speed ลงมาครับ speed เหลือเท่าไหร่ รอดูกันครับ มาแล้วครับ speed อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะบิตครับ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะบิต เดี๋ยวประมาณนี้ครับ จากนั้นเข้าไปที่ ABC VPN ครับ เพื่อทำการเลือกครับ เราใช้ True ครับ เราตัวเลือกไปที่ True ครับ เดี๋ยวนะครับ ทำการเลือกก่อนครับ เอา ตัวไหนดีครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวข้างบนเลย จากนั้นก็แตะไปที่คำว่า เชื่อมต่อครับ เชื่อมต่อแถบสีเขียวครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วก็จะปรากฏ ตามลูกศรชี้ครับเขียนว่าเชื่อมต่อแล้ว เห็นไหมครับ เชื่อมต่อแล้ว ครับหน้านี้ ทำง่ายๆครับ เป็นการเชื่อมต่อแล้ว จากการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา test ครับ ทดสอบว่าความเร็ว speed ของอินเทอร์เน็ตนั้น จากการลง ใช้แอปนี้แล้ว จะมี speed ความเร็วมากน้อยขนาดไหนครับ จากปกติอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะบิตครับ นี่ครับ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะบิต ลอง test ดูครับว่า ความเร็วจะเพิ่มหรือลดลงขนาดไหน อันนี้ก็กำลังคำนวณอยู่นะครับ ปกติอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะบิตนะครับ ที่เราทดสอบครั้งแรก เมื่อเราทำการ สมัครแล้วก็ ทำการ บันทึกครับ บันทึกข้อมูลในแอปพลิเคชัน ABC VPN แล้วครับ สมัครเรียบร้อยก็ขึ้นมาที่ เจ็ดจุดศูนย์ เมกะบิตครับ เป็น ความเร็วประมาณ ห้า เท่าเลยครับ ความเร็วประมาณ ห้า เท่าเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ แอปนี้แอป ABC VPN ครับ ในการเพิ่มสปีดความเร็วอินเทอร์เน็ตครับ ทั้งอินเทอร์เน็ตมือถือ แล้วก็อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ครับ Wi-Fi บ้านก็สามารถใช้ได้เลยครับ เป็นการสมัครง่ายๆครับทำง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ครับ ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวจะเราจะออกจากแอปนี้ครับ ออกจากแอปนี้ก่อนเขาบอกว่ายืนยันคุณต้องการออกจากแอปหรือไม่ เราทดลองว่าแตะคำว่าลดก่อนครับลดอ่าลดก็จะปิดประมาณนี้ครับ แต่แตะเข้าไปใหม่ครับ แตะแอปเข้าไปใหม่ดูว่าจะเป็นยังไง เมื่อแตะเข้าไปครับ ก็จะขึ้นนะครับ สิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดการเชื่อมต่อ แล้วแตะกันว่ายืนยันออกจากแอปหรือไม่แตะออกครับอ่าก็เรียบร้อยครับเป็นวิธีการแตะออกจากแอปพลิเคชันครับ ออกจากแอปพลิเคชัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ ถ้าจะเข้าแอปพลิเคชันนี้ครับ ABC VPN ก็ต้องสมัครใหม่นะครับ คือเข้าแอปพลิเคชันใหม่แล้วก็ทำการบันทึกเพื่อทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผม